ทีมชาติไทยการันตีเข้ารอบบอลโลกรอบคัดเลือก ส่วนเกาหลีฟูลทีมเล่นเต็มที่ พร้อมส่งจีนกลับบ้านไปกินหม่าล่า โค้ชทีมชาติสิงคโปร์ต้องพลาดเกมที่มาเยือนทีมชาติไทย คนเมืองเล่าบอลวันนี้จะมาพรีวิวก่อนเกมทีมชาติไทยเปิดบ้านรับมือทีมชาติสิงคโปร์ วันที่ สิบ มิถุนา สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาครึ่ง อิชิอิออกมาแถลงข่าวพร้อมกับปฏิวัติคำไหม อิชิอิได้กล่าวในงานแถลงข่าวว่าทีมชาติไทยยังมีโอกาสเข้ารอบต่อไป และจะเล่นเกมรุกมากขึ้นพยายามบ่เสียประตู ส่วนคุณพ่อลูกอ่อนปฏิวัติคำไหมได้กล่าวว่า ตอนนี้ทีมชาติไทยมีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมวันพรุ่งนี้ถือเป็นเกมที่สำคัญ เราต้องโฟกัสในชัยชนะของทีมชาติไทยก่อน ส่วนมาดามแป้ง คุณนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมฟุตบอล ได้มาเยี่ยมชมทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังกีฬาสถาน และได้กล่าวสัมภาษณ์ว่าเกมวันพรุ่งนี้สำคัญมาก ทีมชาติไทยพร้อมเล่นเต็มที่ อยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ และโค้ชอิชิอิพยายามเตรียมทีมให้ดีที่สุด แม้ว่าเงื่อนไขเข้ารอบเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่อีกคู่ระหว่างทีมชาติเกาหลีที่เปิดบ้านเจอกับจีน และมาดามแป้งยังอัดฉีดแต้มละ หนึ่ง ล้านบาท ถ้าชนะ สาม ล้านบาท ส่วนนักเตะต่างชาติ จูดเบลและมิเกลสัน ในอนาคตอาจจะมาเล่นกับทีมชาติไทย ทางสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ได้ออกแถลงข่าวด่วนว่า ซิโตมุ โอกุระ โค้ชทีมฟุตบอลของสิงคโปร์ ได้ป่วยเป็นไข้หวัดและพบเชื้อว่าติดโควิด อาจจะทำให้เขาพลาดเกมที่จะต้องเจอทีมชาติไทยในนัดนี้ สรุปตารางคะแนนกลุ่ม ซี ของทีมชาติไทย ตอนนี้อันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นเกาหลี มีคะแนนรวม สิบสาม คะแนน ประตูได้เสียรวมกันบวกลบ สิบแปด ทีมชาติจีน แปด แต้ม ประตูได้เสียบวกลบ หนึ่ง แต้ม ทีมชาติไทย ห้า แต้ม ประตูได้เสียบวกลบ ลบสอง ทีมชาติสิงคโปร์ หนึ่ง แต้ม ประตูได้เสียบวกลบ ลบสิบเจ็ด แต้ม และแน่นอนว่าทีมชาติเกาหลีต้องชนะทีมชาติจีนเท่านั้น เพื่อที่จะได้แต้มฟีฟ่าแรงกิ้งที่จะต้องแซงออสเตรเลีย และอยู่ในโถที่หนึ่งในการจับฉลากรอบ สิบแปด ทีม ถ้ามาดูคะแนนสมมุติล่วงหน้าแบบคนเมืองเล่าบอล ถ้าทีมชาติเกาหลีชนะทีมชาติจีน หนึ่งศูนย์ ทีมชาติไทยชนะทีมชาติสิงคโปร์ หนึ่งศูนย์ ทีมชาติเกาหลีการันตีเข้ารอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทีมชาติเกาหลี ยิงได้แค่ หนึ่งศูนย์ เนี่ย ทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยประตูได้เสียบวกลบเนี่ยจะเหลือศูนย์ ส่วนทีมชาติไทยที่ชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ย จากลบสองก็จะเหลือลบหนึ่ง และมีแปดแต้มเท่ากันกับทีมชาติจีน แต่สุดท้ายทีมชาติจีนก็จะได้เข้ารอบ รอบคัดเลือกนี้ไป แต่ถ้าทีมชาติเกาหลีชนะทีมชาติจีน สองศูนย์ และทีมชาติไทยชนะทีมชาติสิงคโปร์ หนึ่งศูนย์ ทีมชาติเกาหลีเนี่ยประตูได้เสียเนี่ยจะบวกลบยี่สิบ ส่วนทีมชาติจีนเนี่ย ประตูได้เสียเนี่ยจะลบหนึ่ง ส่วนทีมชาติไทยประตูได้เสียก็จะลบหนึ่งเหมือนกันและมีแปดแต้มเท่ากัน ทีมชาติจีนจะการันตีเข้ารอบรอบคัดเลือกนี้ไป แต่ก็ยังมีกฎ Head to Head ตีนัดแรกเนี่ยเปิดบ้านแพ้ทีมชาติจีน หนึ่งประตูต่อสอง และไปเยือนทีมชาติจีนเนี่ยเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต่อมาถ้าทีมชาติเกาหลีชนะทีมชาติจีน สามศูนย์ และทีมชาติไทยชนะทีมชาติสิงคโปร์ หนึ่งศูนย์ ผลประตูได้เสียของทีมชาติเกาหลีเนี่ย จะเป็น ยี่สิบเอ็ด และทีมชาติจีนจะลบสอง ส่วนทีมชาติไทยจะลบหนึ่ง ซึ่งมีแปดแต้มเท่ากับทีมชาติจีน แต่ว่าผลประตูได้เสียเนี่ยมีน้อยกว่าทีมชาติจีน ทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบรอบคัดเลือกนี้ไป แน่นอนว่า ออปต้า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ย ได้ฟันธงว่าไทยจะมีโอกาสชนะสิงคโปร์เนี่ย เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่คาดบ่ได้ก็คือกำลังใจจากแฟนบอล ทีมชาติไทยทั้งหลาย อย่าลืมมาร่วมเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยเปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่สนามราชมังคีฬาสถาน กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยเด้อครับ